รองปัง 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 นามนี้เขาจำคนที่มีใจ อุดมการณ์ประชาชนเขาทำงานเพื่อประชาชน มีแนวคิดมีใจจิตอาสา คนในตำบลเขารู้ดี เขาอยู่บ้านในตำบลลาโละ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส รองปัง อุดมการณ์ประชาชน รองปัง ผู้ชายธรรมดาไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่มีใจที่พร้อมทำงานเพื่อประชาชน รองปัง อุดมการณ์เพื่อประชาชน จะมาเล่าประวัติการทำงานหรือประสบการณ์การทำงานของรองปัง จากอดีตพนักงานราชการในตำแหน่งช่างเทคนิค อดีตเจ้าหน้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์ อดีตจิตอาสากู้ชีพ อดีตคณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศโรงพยาบาลจะแนะ อดีตคณะกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส อดีตประธานศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนตำบลลาโละ กรมพัฒนาชุมชน อดีตรองนายก องค์การบริหารส่วนตำบลลาโละ อดีตหัวหน้าชุดกู้ชีพกู้ภัย องค์การบริหารส่วนตำบลลาโละ อดีตประธานศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน องค์การบริหารส่วนตำบลลาโละ อดีตคณะกรรมการศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอำเภอรือเสาะ อดีตแกนนำเครือข่ายภาคประชาชน อดีตคณะกรรมการชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนราธิวาส อดีตคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอรือเสาะ อดีตผู้แทนคณะกรรมการการแพทย์ฉุกเฉินเขต 12 สงขลา ประธานโค้ชชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนราธิวาส เครือข่ายจิตอาสาภาคประชาชน คณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดนราธิวาส เป็นตัวแทนองค์กรจิตอาสาภาคประชาชน แกนนำเครือข่ายภาคประชาชนด้านการต่อต้านการทุจริต 5 จังหวัดชายแดนใต้ และได้ถูกเสนอชื่อเพื่อรับเข็มกิตติคุณ จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ในฐานะตัวแทนจิตอาสาภาคประชาชนจังหวัดนราธิวาส รองปัง อุดมการณ์ประชาชน รองปัง ผู้ชายธรรมดาไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่มีใจที่พร้อมทำงานเพื่อประชาชน รองปัง อุดมการณ์เพื่อประชาชน